สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะเมื่อคืนก็นัดหมายทุกคนเอาไว้ว่าจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จัก Aragon Circuit นะครับสนามที่กำลังจะเริ่มต้นการแข่งขันในวันแรกรอบซ้อม FP1 FP2 ในช่วงบ่ายๆวันนี้นะฮะแต่ก็ติดในเรื่องของฝนเรื่องของ อะไรสิ่งหลายอย่างไม่เป็นใจนะฮะก็เลยยกยอดมาเจอกับทุกคนในช่วงก่อนเที่ยงในตรงนี้กันนะครับย้ำนะครับ MotoGP ในวันนี้เป็นรอบซ้อมวันแรกไปรับชมได้ทางช่องผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสปอร์ทีวี1หรือ2นะฮะแต่ถ้าเป็น BT Sport 2 อันนี้คิดว่าน่าจะ 100% นะครับสำหรับช่องทางที่ใครมีอินเทอร์เน็ตสัญญาณแรงๆเร็วๆหน่อยก็น่าจะไม่ติดไม่ขัดในการรับชม จะเริ่มต้น MotoGP ในประมาณบ่าย 2:55 นาทีครับนะบ่าย 2:55 นาทีแต่จริงๆใครมีเวลาว่างตั้งแต่บ่าย 2 ตรงนะครับ 14:00 น. 00 น.เนี่ยก็จะเริ่มต้นในรุ่นเล็กนะครับ Moto3 แล้วก็จะมาต่อที่ MotoGP แล้วก็จะต่อเนื่องไปที่ Moto2 นะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนของ FP1 ซึ่ง ผมจะมารายงานผลการฝึกซ้อมทั้ง 3 รุ่นเช่นเคยนะครับใครมีเวลาก็ชี้หน้าตรงนั้นกันไปนะฮะทุกคน เดี๋ยว Aragon ในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดินฟ้าอากาศที่เข้าไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับรู้สึกว่าฝนน่าจะ 100% ครับไม่มีฝน อุณหภูมิอากาศถัวเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 องศาตีไว้นะครับไม่เกินนี้ถือว่าเป็นอุณหภูมิอากาศที่ดีมากๆเลยนะฮะใครที่ลุ้นให้ฝนตกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับน่าจะไม่มีฝนนะในสุดสัปดาห์นี้ layout สนามในเบื้องต้นนะครับสนามที่นี่ก็ถือว่าเป็นสนามที่เรียกว่าเก่าแก่สนามหนึ่งเหมือนกันแต่ก็จะมีการเขาเรียกว่า มันก็ไม่ได้ว่าเก่าอะไรมากขนาดนั้นไม่เหมือนยุคสงครามโลกเหมือนกับบางสนามนะครับแต่ก็หลายปีนะมีการ บูรณะปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นสนามที่มี character มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจก็คือ ในปกติการแข่งขัน MotoGP นะครับมันก็จะเป็นสนามวนตามเข็มนาฬิกาก็คือวิ่งจากฝั่ง ซ้ายเนี่ยวนตามเข็มไปเลยนะครับนั่นก็คือเป็นสนามประมาณ 90% จะเป็นในรูปแบบนั้น แต่ที่ Aragon ที่นี่เขาจะเรียกว่าวิ่งทวนเข็มนะครับเขาก็จะเริ่มต้นจากฝั่งขวาเนี่ยก็วิ่งวนไปซ้ายเห็นไหมครับว่า นี่อาจจะเป็น 90% นะง่ายๆว่าจะเป็นสนามวิ่งตามเข็มปกติแต่ Aragon จะคือหนึ่งในจำนวนน้อยจำนวนนั้นนะครับนี่คือ character โดดเด่น layout สนามจะมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ 5.1 กิโลเมตรถือว่ายาวมากครับสนามไหนก็แล้วแต่นะครับทุกคนที่มันยาว 5 กิโลขึ้นไปเนี่ยนั่นก็คือยาวมาก ค่อนข้างที่จะยาวแม้ว่าจะไม่ได้ยาวที่สุดก็ตามเนี่ยแต่ 5 ขึ้นไปคือยาว ความกว้างของพื้น track ครับจาก ฝั่งซ้ายไปขวาเนี่ยมีความกว้างถึง15 เมตรถือว่ายาวเหมือนกันนะฮะถือว่ากว้างเหมือนกัน แล้วก็มีทางตรงที่ยาวประมาณ 668 เมตรนะครับ668 เมตรเอาไม่ใช่968 เมตรนะครับขอไปด้วยฮะ ยาวไหมยาวครับยาว top speed สูงสุดเนี่ยซัดกันไป350เนี่ยสบายๆครับ โอ้โหนะ แล้วก็มีทางโค้งนะครับที่แน่นอนนะว่ามันเป็นสนามที่วิ่งวน จากฝั่งขวาไปซ้ายดังนั้น ทางโค้งซ้ายมันจะเยอะกว่าจะมีโค้งซ้ายถึง10โค้งครับแล้วก็มีโค้งขวา17โค้งรวมกันก็คือใน ทั้งหมดเนี่ย 5 กิโลนะครับ5กิโลเมตรเศษ 5.1 กิโลเมตรเนี่ยมีทางโค้งทั้งหมด17โค้งก็ถือว่าเยอะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ top speed สูงสุด นะครับไม่ว่าจะเป็น top speed สูงสุดที่นี่ไม่ว่าจะเป็น all time lap record นะฮะหรือจะเป็น best pole ดูคาติกวาดเรียบเลยนะครับโดยฟรานเชสโกบันยาย่านะครับแล้วเขายังเป็นแชมป์เก่าในที่นี่ด้วยนะครับในปีที่แล้วนะฮะ แต่ถ้าจะถามว่าใครเป็นราชาของที่นี่ตัวจริงเสียงจริงก็เป็นใครไปไม่ได้ครับหนึ่งเดียวคนนี้ฮะมาร์คมาร์เกสนะครับนักแข่งหมายเลข93ซึ่ง เรียกว่ากลับมาแล้วนะครับนะฮะกลับมาเริ่มต้นที่นี่หลังจากที่ใช้เวลากว่า3เดือนนะครับใน การพักฟื้นร่างกายหลังจากไปผ่าตัดมาเนี่ยนะฮะทุกคน มาร์คชนะไว้ที่นี่ถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็คว้า pole ได้ที่นี่ถึง5ครั้งนะ แต่กลับมาในรอบนี้แน่นอนนะครับว่ามาร์เกซไม่ได้มาพร้อมกับสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ perfect เหมือนเดิมแล้วรวมทั้งรถแข่งนะครับของทาง Honda นะ ก็คงจะต้องยกในส่วนของตำแหน่งเต็งหนึ่งให้กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมไปก่อนฟรานเชสโกบันยาย่ากันนะครับทุกคน เราได้เห็นใน layout สนามตรงนี้ทุกคนน่าจะพอเดากันได้ไม่ยากใช่ไหมครับว่าเอ๊ะถ้าสนามที่มีทางตรงยาวเกือบ1กิโลถือว่ายาวมากแบบนี้เนี่ย ก็คงจะมองไปที่สูบวีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดูคาติเอยไม่ว่าจะเป็นอาพิเลียเอยนะครับที่มีพละกำลังเครื่องยนต์ที่ดี นะฮะน่าจะฉกชิงความได้เปรียบตรงนี้ไหมใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นทางโค้งทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามันจะมีโค้งที่เรียกว่าจะต้องเบรกหนัก พอเบรกหนักไปจนถึงในรอบความเร็วต่ำเนี่ยจะต้องใช้แรงใช้พละกำลังสูงมากนะครับที่จะเรียกว่าอัตราเร่งในช่วงต้นๆเนี่ย จะต้องดี ดังนั้นมองในตรงนี้ทำไมมันเข้าทางสูบวีจังเลยใช่ฮะมันจะเข้าทางรถที่มีกำลังทั้งกำลังรอบต้นรอบ กลางรอบปลายอ้าวแบบนี้ยามาฮ่ากับซูซูกิจะเอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะฮะ จริงๆแล้วแฟรงกี้ก็เคยชนะที่นี่นะครับบางท่านอาจจะสับสนนะครับอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยแฟรงกี้เคยชนะนี่เหรอนะฮะในปี 2020 เนี่ย ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ของอเล็กซ์ลินของซูซูกิแล้วก็อเล็กซ์มาร์เกสเหรอฮะก็ใช่ฮะ Aragon เขาจะแข่งขันกัน2ครั้งในปีนั้น คือในปี 2020 เนี่ยมันได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยแบบร้ายแรงทุกคนนะครับใครที่ตามติดนะฮะก็คงจะยังคงจำได้ว่ามีการเลื่อนมีการโยกการย้ายการปรับโน่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ Aragon ก็เป็นหนึ่งใน circuit หนึ่งนะครับที่มารับหน้าที่แทนก็คือแข่งขันกัน2ครั้งใช่ครับ ครั้งหนึ่งนั้นรินชนะเอาไว้ battle กับ ทางอเล็กซ์มาเกสอย่างเมามันเลยนะฮะในปีนั้น มาเกสผู้น้องก็ขึ้นมาในทีมใหญ่ครั้งแรกนะครับมาขึ้นมาในเรปโซฮอนด้าแต่อีก race หนึ่งซึ่งบางท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าแฟรงกี้เคยชนะเอาไว้นะทุกคนก็เลยทำให้ อาจจะเอามาเปรียบกันแบบว่าเอ้าพี่ปุ้ยแล้ว สูบวีมาดีในแบบนี้พละกำลังไหนบอกว่าพี่ปุ้ยบอกว่ารถแรงมันจะได้เปรียบนะแล้วทำไมแฟรงกี้โผล่มาได้อย่างไร อยากจะบอกทุกคนไว้เลยนะครับว่าในปี 2020 นั้นการพัฒนารถมันติดติดขัดขัดมันโดนกฎ นะฮะโดนกติกานะครับเอาไว้ บางค่ายบางทีมก็มีปัญหานะครับพัฒนาไม่สุดเจอปัญหาต่างๆการที่ยามาฮ่าหรือการที่ใครสักคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จแบบหักปากกาเซียนผมมองว่า เป็นอะไรที่เข้าใจกันได้ในปีนั้นแต่ถ้าเป็นในล่าสุดในปีนี้หรือแม้กระทั่งในปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้เห็นเลยนะครับว่า ทีมไหนพร้อมเพราะว่าเขายิ่งเป็นปีนี้เขาอนุญาตให้จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับนะใครมีองค์ความรู้ใครมีจังหวะมีโอกาสใครมีงบประมาณเนี่ยใส่กันได้แบบเต็มๆจะบอกว่าเอาไปเทียบกับในปี 2020 กับในปีนี้มาเปรียบเทียบกันเนี่ยไม่ได้ฮะไม่ได้ครับนะ อ่ะก็แน่นอนนะครับว่า ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในครั้งนู้นกับครั้งนี้มันต่างกันก็จริงเนี่ย แต่เราก็ได้เห็นนะครับว่า ในปีที่แล้วจอห์นเมียก็ยังคงมีโพเดียมใช่ไหม แม้ว่าจะเป็นการต่อสู้กันอย่างสุดมันเร้าใจของมาร์คมาเกสราชาแห่งที่นั่นแล้วก็น้องใหม่ไฟแรงนะครับที่ขึ้นมา เรียกว่าท้าชิงสุดท้ายฟรานเชสโกบัญญาย่าก็ล้มมาเกสได้อย่าง เรียกว่าสวยสดงดงามนะครับไม่ได้ขาดลอยแต่คู่ขี้สูสีต่างหากนะครับนะ หลายๆคนก็เลย คิดว่าเอ๊ะนะครับมาร์คจะกลับมาแก้มือจะกลับมาล้างตาได้ไหมนะฮะทุกคนครับ <laughs> มาร์คเองในร่างกายที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวดีนักแล้วก็เขามีชนะติดหลังนะครับถ้าเกิดว่าพลาดล้มพลาดอะไรไปอีกซึ่งมันมีโอกาสนักแข่งทุกคนมีโอกาสล้มกันอยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามาร์คเองน่าจะขับแบบใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้น่าจะเรียกว่า เน้นการเก็บข้อมูลซะเป็นหลักเน้นการเก็บข้อมูลของทั้งรถด้วยนะครับของทั้งตัวเขาเองว่าเขาจะสามารถที่จะ ประเมินอาการบาดเจ็บว่ามันจะไหวยังไงกันหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าใน3สนามต่อจากนี้ไปจะแข่งขันกันแบบว่า ไหลยาวต่อเนื่องเลยนะครับไม่ต้องพักเลยนะครับนะเรียงสัปดาห์กันไปเลย มาร์คก็แสดงความกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาจะไหวหรือเปล่าเขาไม่ชัวร์ดังนั้นเขาไม่รับปากนะฮะว่า เขาจะแข่งขันได้ในที่นี่ปุ๊บแล้วก็ไปที่ทวินลิงโมเตกิที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาที่ ไทยนะครับมาที่สนามช้างที่บุรีรัมย์บ้านเราเนี่ยได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูก่อนแต่มาร์คเผยไตมาแล้วนะว่าจริงๆถ้าเกิดว่ามัน2สัปดาห์นี่มันน่าจะได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไหลยาวมาแบบนี้ก็ต้องรอดูหน้างานกันซะจริงๆก่อน เมื่อถูกถามนะครับว่า จะมีโอกาสเห็นเขาไปป้นเปี้ยนนะครับได้ลุ้นหัวแถวหรือเปล่ามาร์คบอกว่า 1% เท่านั้นที่เขาจะไปถึงโพเดียม ถ้ามาร์คบอกว่า 1% นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้ว่าต่อสู้แบบเต็ม limit นอกเสียจากว่า อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าสับขาหลอกให้ FC ไหมแหมนะครับไม่อยากให้สับขาหลอกหรอกนะฮะจริงๆสภาพร่างกายแบบนี้อยากจะให้เขา ค่อยๆขับนะครับให้มันได้เรียนรู้นะครับว่ามาร์กเองอาจจะมา test รถก็จริงนะครับแต่ test ก็คือ test นี่คือการแข่งขันนะฮะ ดังนั้นการแข่งขันแน่นอนว่ามันจะต้องแข่งขันกับนักแข่งอีก 23 คนที่เหลืออยู่เนี่ย มัน moment มันย่อมแตกต่างจากการทดสอบการ test ที่วิ่ง long run แบบยาวๆแบบคนเดียวแน่ๆใช่ไหมฮะผมเชื่อนะครับว่า FC ของมาร์กเองนะครับหรือจะไม่ได้เชียร์เขาก็ตามเนี่ย ไม่อยากที่จะเห็นเขาแบบบู๊แหลกลานตายเป็นตายว่าอย่างนี้เจ็บเป็นเจ็บเลยผมเชื่อว่าคนที่คิดอย่างนั้นน่าจะมีน้อยอยู่ฮะนะแต่คุณคิดได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ 90% คิดว่าโอเคละมาร์กกลับมาแฟนๆก็ดีใจแล้วล่ะแค่ได้เห็นเขาอยู่ในสนามเนี่ยจะจบในอันดับที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่เท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะครับนั่นก็คือ มันเป็นผลพลอยได้นะครับถ้าเกิดว่ามันจะได้อันดับที่ดีๆกันต่อไปในตรงนั้นนะฮะ ในขณะที่เต็งหนึ่งครับคงจะต้องเป็นใครไปไม่ได้นะครับฟรานเชสโกบันยาย่าแน่นอนนะครับด้วยนะฮะ ตำแหน่งแชมป์เก่าในปีที่แล้วนะครับกด top speed สูงสุดมา351กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงเนี่ยนะกับทางตรงที่968กิโลนะ918เมตรนะฮะก็ตีไว้เกือบ1กิโลเลยเนี่ยเป็น best pole ด้วยนะครับแล้วก็เป็น all time lap record ด้วยนะฮะแต่คนที่เป็นเจ้าของ best race lap ก็คือคนที่เร็วที่สุดในการแข่งขันจริงเป็นแฟรงกี้นะครับแฟรงกี้ทำไว้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในตอนนั้นแฟรงกี้ก็มาแรงนะครับด้วยทีมอยู่ในทีม SRT ในตอนนั้นแล้วก็ อาจจะทีมอื่นก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำอยู่นะฮะเรื่องของกฎกติกาเรื่องของอะไรต่างๆใช่ไหม ก็ยกให้เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับสำหรับฟรานเชสโกบัญญาย่าเป็นนักแข่งที่มีโอกาสจะชนะ5สนามติดนะครับ4สนามติดที่ทำได้มาแล้วผมเองก็ยังมองเหมือนกับ race ที่ผ่านมานะครับยังคงยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งอยู่ดีเพราะว่าองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นใจซะเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นความสดความมั่นใจในส่วนของนักแข่งแล้วก็ดีกรีแชมป์เก่าด้วยนะฮะก็ถือว่า ถ้าได้ขึ้นนำเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะไหลยาวแล้วก็มีโอกาสยากมากนะครับที่จะโดนใครก็แล้วแต่ที่จะขึ้นมาเบียดที่จะขึ้นมาคู่คี่ถ้าเกิดว่าเป็นดูคาติเนี่ยผมมองว่าน่าจะโดนสั่งครับน่าจะโดนสั่งใครไม่เห็นด้วยกับผมก็ช่างนะครับไม่ว่ากันนะคือด้วยความที่เขามีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกอยู่ไง ถ้าเกิดว่าจะให้ใครสักคนหนึ่งในดูคาติในอีก7คันที่เหลือ6-7คันที่เหลืออยู่เนี่ย ขึ้นมา battle เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมว่าขนาดว่า เอเนียบาสเตียนินี่ได้ขึ้นมาเพื่อที่จะพยายามแซงเนี่ยนะครับยังเจอบอสนะครับนะฮะคลาวดิโอโดเมนิคาลีเนี่ยเรียกว่าบ่นกันเลยทีเดียวแม้ว่าจะมีการออกมาปรับความเข้าใจกันอยู่ในท้ายที่สุดเนี่ยแต่มันก็สุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับการที่เปโก้ออกไปแล้วหลุดออกไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่านั่นคือโอกาสที่ ดูคาติจะเป็นแชมป์โลก นะฮะจะประสบความสำเร็จในรอบ 15 ปีที่รอมานานเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ดูคาติเนี่ยโอเคยังพอเข้าใจได้นะครับดังนั้นก็คือถ้าเขาจะไปปล่อยให้ดูคาติมาเสียบมา battle กันหนักๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าได้ประสบการณ์จากมิซาโน่ที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมเนี่ยแค่คิดเหตุผล2ข้อนะฮะว่ารถแข่งก็ได้เปรียบนะครับทางตรงยาวนะฮะอัตราเร่งดีนะฮะนักแข่งกำลังสดกำลังใจมาดีดูคาติก็ถ้าเกิดได้ขึ้นมาปุ๊บนอกจากว่าจะต้องเป็นตัวกันไว้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันนั้นได้เปรียบทุกสิ่งอย่าง ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าใครจะเป็นคู่แข่งของเปโก้มาร์คมาเกตก็ไม่สดแล้วณนาทีนี้เนี่ย นะต้องเป็นอาพิเลีย2คนครับ แน่นอนว่าอาพิเลียก็กำลังสดมาร์ควินยาเลสครับแล้วก็ อาเลสเอสบากาโรรู้สึกว่าจะเริ่มที่จะเพลี่ยงพล้ำลงมาหน่อยนึงแล้วนะฮะเขาจะแก้มือได้หรือเปล่า ผมมองเห็นศักยภาพของรถสูบวีนะครับที่จะขึ้นไป ไฟกับทาง เปโก้ได้เนี่ยก็คงจะมี2อาพิเลียครับ น่าจะมี2อาพิเลียเท่านั้นนะฮะที่เรียกว่าแต่ แล้วดูคติคนอื่นเนี่ยก็มีศักยภาพพอที่จะขึ้นไปบังไปอะไรได้นะฮะ นะต่อให้อยากได้ชัยชนะอย่างไรก็ตามส่วนตัวผมคิดว่าเขาจะต้องการให้เปโก้ครับเพราะว่า30แต้มเท่านั้นไงนะถ้าเดี๋ยวอยู่แล้วใครสักคนหนึ่งในดูคติไปเสียบแบบหวาดเสียวเหมือนที่เอเนทำเนี่ย เดี๋ยวโดนอีกฮะเดี๋ยวโดนอีกเห็นไหมล่ะครับว่า ไม่ได้มองว่าเปโก้ไม่เก่งนะครับก็คือผมถึงบอกไงว่าเต็งหนึ่งเนี่ยเต็งหนึ่งโดยแชมป์เก่าเต็งหนึ่งโดยรถแข่งเต็งหนึ่งด้วยความมั่นใจด้วยความสดแล้วก็มาบวก option เสริมก็คือดูคติคันอื่นๆด้วยเนี่ย นะฮะดังนั้นก็คือเต็งหนึ่งคูณเท่าไหร่เข้าไปก็ไม่รู้ละนอกจากว่าเอสปาการโรนอกจากว่าท็อปกันนะครับซึ่งประมาทไม่ได้เหมือนกันนะฮะว่าโดยเฉพาะในท็อปกันเนี่ยความมั่นอกมั่นใจเนี่ยมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วศักยภาพเครื่องยนต์ของอาพิเลียก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบดูคาติเลยนะครับในวันที่จะต้องใช้อัตราเร่งในวันที่จะต้องใช้ top speed แต่ยามาฮ่าล่ะบางคนออกแหมคุณปุ้ยนะครับคุณอคติกับยามาฮ่าไปหรือเปล่าแฟบเอง เนี่ยนะครับไม่เคยเป็นแชมป์ก็จริงนะฮะ ไม่เคยอยู่หัวแถวก็จริงแต่ test มาดีนะ นี่คือคนที่มีคะแนน championship point หรือว่าคะแนนสะสมนำอยู่นะจะไม่ให้เครดิตเจ้าแฟบมันหน่อยเลยเหรอฮะ ก็ต้องให้แหละครับก็ต้องให้อยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้การแข่งขันอาการซ้อมยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะ เราก็คงจะมองไปที่ข้อมูลเก่าๆให้เครดิตไป ตามคนที่เขาเคยมีผลงานที่ดีหรือรถที่เคยมีผลงานที่ดีรถที่ character สนามที่มัน เรียกว่ามันเป็นไปในแบบนี้เนี่ยทุกคนทราบดีว่าทางตรงยาวตั้ง968 เมตรเนี่ยนะฮะ top speed 351เนี่ยใช่ไหมยามาฮ่าก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำอยู่แม้ว่ายามาฮ่าจะทดสอบจะ test มาดีความเร็วไหลปลายจะดีนั่นคือมาจากเครื่องยนต์บล็อกใหม่ไม่ใช่เครื่องยนต์ในปีนี้นะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่า จะมีการเอาแชสซีตัวใหม่เหมือนกับที่แมสซิโม มอริการีนะฮะผู้จัดการทีมของยามาฮ่าเนี่ยบอกว่าจะเอามาให้นักแข่งใช้เนี่ยจะเอามาจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเอามาใช้แล้วมันจะดีขึ้นไหมจริงๆไม่ได้มีแต่เพียงยามาฮ่าครับเขาอนุญาตให้ใช้หมดแหละนะในส่วนของแชสซีเนี่ยแต่ในส่วนของเครื่องยนต์เขายังไม่อนุญาตนะครับรวมทั้งแพ็กเกจแอโรไดนามิกเนี่ยอาจจะเรียกว่า ของใหม่ๆจริงๆเนี่ยอาจจะยังนะครับแต่แชสซีตัวเดียวก็น่าจะเพียงพอต่อการสร้างความแตกต่างสำหรับยามาฮ่าหรือเปล่าทุกคนต้องรอดูกันในตรงนั้นกันนะครับ ย้ำนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าเวลาประมาณบ่าย2เนี่ยนะครับ 14:00 น. นะฮะจะมีรุ่นเล็กจะลงสนามใน FP1 ในส่วนของ MotoGP จะมาในเวลา 14:55 น.หรือว่าตีไว้เกือบๆบ่าย3ช่องทาง BT Sport 2 นะครับไปรับชมได้น่าจะ 100% ช่องทางนี้แล้วส่วนของทาง Sport TV ไม่ 1 ก็2ละครับน่าจะโผล่มาดังนั้นก็เดี๋ยวผมจะมารายงานผลอีกทีหลังจากที่เสร็จสิ้นการฝึกซ้อมในรอบแรกผมจะมารายงานผลทุกการฝึกซ้อมเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับพลาดทุกข้อมูลเลยนะครับแข่งขันเสร็จปุ๊บผมก็จะมาแต่เสียงนะครับถ้าเกิดว่าอัดคลิปเนี่ยมันอาจจะตัดต่ออะไรวุ่นวายลำบากนิดนึงนะครับรูปแบบคลิปทุกคนน่าจะคุ้นชินดีนะว่าผมมาในรูปแบบไหนถ้าเกิดว่าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะทุกคนเนาะผมเข้าใจดีนะครับว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่ไม่มีเวลาไม่มีจังหวะโอกาสที่จะมารับชมเหมือนกับที่ผมทำได้ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับแค่คุณคลิกเข้ามาคุณก็จะได้รับ เสียงตามสายไปแบบนี้นะครับว่าใครมาดีไม่ดีอย่างไรนะครับในรอบ FP1 FP2 นะครับใน2กิจกรรมในวันนี้นะครับย้ำกันเอาไว้ทุกช่องทางกันนะขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับยังไม่มีโอกาสได้ไปทักทายเพื่อนๆนะครับแบบเต็มๆนักหวังว่าคงไม่น้อยกันนะครับยังคง รักทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ FC ตัวจริงเสียงจริงผมที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์คอยส่งสติ๊กเกอร์คอยมีข้อมูลมาเพิ่มมาเสริมคอยสอบถามคอยเม้นทักทายกันอยู่แบบนี้นะฮะทุกคน ช่วงบ่ายๆนะครับประมาณสัก 4 โมงเย็นเจอกันอีกรอบในผลของ FP1 นะครับ